สวัสดีค่ะเด็กๆ แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ หก หน่วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ สัปดาห์นี้มีสองเล่มนะคะ มาดูหน้าแรกค่ะ คุณครูจะฝึกให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ วิธีทำคือจิ้มตรงกลาง ลากลงแล้วก็ลากขึ้นค่ะ จิ้มข้างบนเส้นนิดนึง ลากลงแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้นะคะ เราเด็กลองฝึกทำดูนะคะ หน้าแรกมาดูนี่ค่ะ เขาบอกว่าเด็กๆจะปฏิบัติตนเมื่อไปวัดควรทำอย่างไรค่ะ มาดูภาพแรกค่ะ ภาพแรกเป็นภาพเด็กกำลังทำบุญใส่บาตรนะคะ ภาพนี้เด็กๆควรจะทำไหมคะ ควรปฏิบัติใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเลย ต่อไป ยิงนกตกปลา เป็นสิ่งที่เด็กๆควรทำไหมคะ ไม่ควรทำ เราก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายอะไรค่ะ ขณะที่คุณพ่อคุณแม่กำลังฟังเทศน์อยู่ เด็กๆวิ่งเล่นไล่จับกันได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ อ่า ข้อสุดท้าย นั่งฟังพระเทศน์นะคะ เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติค่ะ ต่อไปเด็กๆจะมาฝึกลากเส้นตามรอยปะ แล้วก็ฝึกเขียนเลขนะคะ เลขหนึ่งเสาธง ลากจากข้างบน ลงข้างล่าง เลขสองหัวเป็ด แล้วก็ลากถอยหลัง เลขสามหยักหยักค่ะ สามเกล็ดปลา เด็กๆก็โค้ง เสร็จแล้วก็โค้งออกมาค่ะ ต่อไปเลขสี่เราจิ้มลงที่ปลายแหลมข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็ลากมาข้างหน้า ลากถอยหลังให้สุดเลย จิ้มข้างบนใหม่อีกครั้ง ลากลงมาค่ะ จะได้เลขสี่ ต่อไปเลขห้าค่ะ คุณครูจุดให้นิดนึง แล้วก็ลากลงมาค่ะ แล้วก็ทำท้องป่อง เสร็จแล้วค่อยมาลากต่อเส้นเป็นหางออกไปนะคะ เป็นเลขห้า ต่อไปค่ะ เลขหก นกหวีด ลากจากข้างบนนะคะ ลากลงมาแล้วค่อยม้วนหัวค่ะ ต่อไปเลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดเรามาขีดข้างหน้าด้วยนะคะ ขีดถอยหลังแล้วก็เจ็ดขาเป๋ค่ะ เราต้องลากเอียงๆหน่อยนึง ถ้าเด็กๆลากตรงมันจะเหมือนกับเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นแปดแว่นตา ถ้าเด็กๆรู้สึกว่ายังทำไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่จับมือนะคะ จิ้มข้างบนแล้วโค้งเป็นตัว เอส ก่อน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อม้วน เหมือนนั่งรถไฟเหาะตีลังกาเลยค่ะ ต่อไปเลขเก้าค่ะ เก้าหัวโต เด็กๆโค้งขึ้นข้างบนก่อน เอามาชนกันเป็นกลมๆ แล้วค่อยลากลงนะคะ สุดท้ายเลขสิบค่ะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ เขียนเลขหนึ่งเสาธง แล้วก็เลขศูนย์ค่ะ ฝึกกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนเลขนะคะจากภาพมาดูภาพม้าน้ำค่ะ ม้าน้ำมีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ สี่ก็คือสี่เรือใบ เด็กๆก็ใส่เลขสี่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปปลาหมึกค่ะ มานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปลาหมึกมีสามตัว เด็กๆก็ใส่เลขสามหยักๆลงไป ต่อไปปูค่ะ มานับกันค่ะ นับหนึ่ง สอง ปูมีสองตัว ก็ใส่สองหัวเป็ดลงไปค่ะ ต่อไปปลาค่ะ นับปลา นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแว่นตาค่ะ ถ้าเขียนไม่ได้ให้คุณแม่ช่วยจับมือนะคะ แปดแว่นตาค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไปดูหน้าถัดไปกันค่ะ หน้าถัดไปนะคะจำนวนที่น้อยกว่า ให้เด็กๆกากบาทจำนวนที่น้อยกว่าค่ะ ดูภาพแตงโมนะคะ มีภาพกำกับเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แตงโมข้างหน้าตรงกลางข้างหลัง เด็กๆประเมินด้วยสายตาเลยค่ะ แตงโมกลุ่มไหนที่มีจำนวนน้อยกว่า เจอหรือยัง นี่ไงคะ กลุ่มตรงกลางนั่นเอง ต่อไปมาดูส้มค่ะ มีส้มกลุ่มเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม ข้างหน้าตรงกลางข้างหลัง ประเมินด้วยสายตาเลยค่ะ ส้มกองไหนที่น้อยกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ ข้างหน้านั่นเอง ต่อไปสตรอเบอรี่ค่ะ มีสตรอเบอรี่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม กองไหนคะ กองข้างหน้า กองตรงกลาง หรือกองข้างหลังคะ ข้างหลังนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูหน้าถัดไปจำนวนมากกว่า ดูต้นกระบองเพชรค่ะ มีกระบองเพชรกอง อ่า กลุ่มที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ประเมินด้วยสายตาเลยค่ะ ใช่แล้วอันข้างหน้าเลย ต่อไปกระบองเพชรแถวตรงกลาง เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม กองไหนคะ มากที่สุด กองตรงกลางค่ะ ต่อไปกระบองเพชรแถวสุดท้าย เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม ข้างหน้าตรงกลางข้างหลัง อันไหนคะ กองข้างหลังนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองเลย ต่อไปมาดูการจับคู่จำนวนเท่ากันค่ะ คุณครูมีไอศครีมหลายรสเลย มานับกันค่ะ ว่ามีหนึ่ง สอง ไอศครีมสิงโตมีสอง มาดูไอศครีมอีกอันค่ะ อันไหนมีสอง นี่ไงคะ ตัวสล็อตนี่เองมีสอง เหมือนกัน เท่ากัน เด็กๆก็โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปมาดูไอติมแกะค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีไอศกรีมแกะอยู่หกตัว มีภาพไอติมรสอะไรคะที่มีหกตัว สังเกตดูฝั่งขวามือเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ไอศครีมช้างนั่นเอง โยงเส้นจับคู่ไปเลย ต่อไปมาดูสุนัขจิ้งจอกค่ะ มีสามตัว เด็กๆดูด้านขวาเลยค่ะ ไอศครีมรสอะไรมีสาม อ่า สุนัขเหมือนกันนั่นเอง สุดท้ายไอศครีมหมีแพนด้าค่ะ มาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอศครีมหมีแพนด้ามีสี่ ไอศครีมอะไรมีสี่อีกเหมือนกัน เอ๊ะ รูปอะไรนะ รูปหมู รูปสุนัขดีนี่ อ่าค่ะ นี่แหละคู่กัน โยงเส้นเลยค่ะ ต่อไปมาดูเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ มีตึกที่กำลังมี พนักงานดับเพลิง แล้วก็ไฟไหม้แรง แล้วก็มีควันเล็กน้อย ให้เด็กๆเรียงเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อน ก่อนจะเกิด เหตุการณ์อะไร มีควันขึ้นมาเยอะๆ ควันขึ้นมาเยอะแบบนี้แสดงว่าเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่กำลังไม่ดีแล้ว อ่า เป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งค่ะ หลังจากควันเริ่มมีเสร็จแล้วก็เป็นอะไรคะ ไฟเริ่มไหม้ค่ะ เป็นเลขสอง และสุดท้ายเลขสามเราก็จะได้พนักงานดับเพลิง ตำรวจดับเพลิงมาช่วยดับไฟให้ก็เป็นเลขสาม ต่อไปมาดูมะม่วงค่ะ มีเด็กถือตะกร้าเปล่าๆมาหนึ่งใบ แล้วก็มีเด็กที่ได้มะม่วงเต็มใบเลย เต็มตะกร้าเลย แล้วก็เด็กกำลังสอยมะม่วงนะคะ อ่ะ ตะกร้าเปล่าเป็นเลขหนึ่งค่ะ แล้วก็เด็กกำลังสอยมะม่วงเป็นเลขสอง แล้วก็ เด็กได้มะม่วงเต็มตะกร้าเป็นเลขสาม ค่ะ สุดท้ายพ่อค้ากำลังวางผลไม้ขายอยู่เลยในตลาด แล้วก็มี คนมาซื้อ อ่า พ่อค้าเตรียมร้านเป็นเลขหนึ่ง แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อเป็นสอง และก็มี อ่า ลูกค้าซื้อเสร็จแล้วจ่ายตังค์ ได้เป็นเลขสามค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหน้านี้ ต่อไปนะคะจะเป็นการวาดต่อเติมภาพ คุณครูจะมีคลิปให้แยกนะคะ ค่ะ แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่หก หน่วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ สวัสดีค่ะ